โอเคสำหรับประโยชน์ต่อไปนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอน ผมเองก็เคยมีปัญหาเรื่องการนอนหลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนแล้วพอคุณนอนไม่พอเนี่ย โอ้โหโรคอื่นตามมาเต็มไปหมดเลย <laughs> ใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับ
มันเป็นทำให้ร่างกายเอ่อภูมิต้านทานของเรามันอ่อนแอ
ตกด้วยใช่ครับเพราะว่านอนไม่พออย่างเดียวเนี่ยรับประกันได้เลยว่าวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะมีชีวิตได้อย่าง
เออ
active เหมือนเดิมแล้วคราวนี้ก็รอวันละที่จะสุขภาพจะทรุดโทรมลงสึกหรออย่างแน่นอนถูกไหมครับแต่ว่าการเอ่อความจริงภาวะนอนหลับยากหรือว่าภาวะนอนไม่หลับเนี่ยถือว่าได้เป็นยาขมของคนทำงานด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเรามีความเครียดกลับมาก็ทำให้ติดพันนอนไม่หลับหรือว่าผู้สูงวัยเองเนี่ยก็มักจะมีปัญหานี้นะครับเวลามาเจอหมอก็บอกว่าเออนอนไม่หลับทำไงดี
ใช่ เออ อืม
ส่วนมากทำไงครับก็จ่ายยาถูกไหมครับ
อืม
ตัวที่หนึ่งกินไปสักพักหนึ่งเดือนสองเดือนเริ่มไม่ work แล้วนะครับหมอก็ต้องจ่ายยาตัวที่สอง add เข้ามานะครับ
ก็คือแบบหนักขึ้น
หนักขึ้น
เพราะว่ามันดื้อยาหรืออะไรใช่ไหม
เพราะว่าฤทธิ์ของยาช่วยนอนหลับเนี่ยร่างกายมักจะจำได้นะครับหมายความว่าเดิมเนี่ยโอเคใช้ใช้ยาได้หนึ่งเม็ดหลับได้นะครับแต่พอร่างกายมันเริ่ม adjust นะร่างกายมันเริ่มปรับได้เนี่ยคราวนี้ก็ต้องเม็ดที่สองแล้วถึงจะช่วยนะครับหรือว่าเป็นตัวที่สามตัวที่สี่เข้ามาที่ทำให้การหลับเนี่ย คงประสิทธิภาพของหรือศักยภาพของการหลับที่ดีไว้ได้นะครับ แต่ถามว่าอย่างนี้ดีไหมก็คงจะไม่ดีถูกไหมครับเพราะว่ายานอนหลับต่างๆเนี่ยมันตกค้างในร่างกายมันทำให้ไตทำงานหนักขึ้นนะครับมันทำให้ตับทำงานหนักขึ้นซึ่งใช้แบบระยะเวลานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายมากๆเลยถ้าผู้สูงวัยเนี่ยเข้าถึงยาได้เองนะครับ เพราะว่าตามร้านขายยาตามที่ต่างๆเนี่ยบางบางที่อย่างไอ้นี่ผมไม่ได้บอกทุกที่นะ ยังสามารถเข้าถึงยานอนหลับได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนจะไปโฟกัสเรื่องการใช้ยาอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่หาอย่างอื่นเข้ามาที่จะแก้ไขนะครับหรือว่าเสริมอะไรเนี่ยอันนี้ผมว่าอันตรายนะครับ ต่อสุขภาพมากๆครับ
เดี๋ยวถาม ผมขอถามนิดนึงจะเคยได้ข่าวพวกดาราดาราฝรั่งเนี่ยที่แบบ
ครับ อ่า
ทานยานอนหลับตายอะไรเงี้ย
อือฮึ
หรือว่าฆ่าตัวตายด้วยยานอนหลับอะไรเงี้ยมันมันมันขนาดนั้นเลยว่า
ครับใช่ ใช่ครับก็คือ
แล้วยาพวกนั้นมันขายในเมืองไทย over over the counter ขายได้ร้านขายยา
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าพูดในมุมมืดเนี่ยก็คงจะมีที่แบบจัดจำหน่ายได้อยู่จริงๆถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเข้าถึงเนี่ยก็ในเมืองไทยเองเนี่ยผมว่าก็คงไม่ไม่ได้ยากมากนักนะครับรวมไปถึงบางทีไปหาแพทย์บางทีก็มีการเก็บยาไว้ถูกไหมครับบางทีอาจจะไม่ได้ใช้หรอกเผื่อเผื่อเก็บไว้ขอขอหมอไว้บางทีคุณหมอก็โอเคเห็นว่าอาการเป็นเยอะก็เลยจ่ายให้แต่บางทีบางทีการเก็บไว้สะสมเนี่ยแล้วนำมาใช้ทีเดียวรวดๆกันเนี่ยก็เกิดอันตรายแน่นอนบางทีใช้ไปปุ๊บโอเวอร์โดสใช้ยาปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยกดการหายใจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่อย่างที่อาจารย์ว่าดาราฝรั่งบางทีเขาเป็นลักษณะนี้ครับคือใช้ยาเก็บไว้
ว้าว อืม
แล้วมาใช้ยาทีเดียวในปริมาณมากๆนะครับอันตรายมากๆเลย
อ่า อืม
นะครับ แต่ว่าการที่เรานะครับเอ่อได้รู้หลักการแหละว่าเริ่มต้นที่วินิจฉัยก่อนนะครับว่าการที่เรานอนหลับยากเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุหลักๆอันนึงที่ผมคิดว่าในคนเมืองนะครับหรือว่าคนที่ทำงานอยู่เป็นประจำชาวออฟฟิศอย่างพวกเราเนี่ยแหละหรือว่าผู้สูงวัยที่อยู่ในภาวะที่เอ่อโดดเดี่ยวเดียวดายภาวะเครียดเนี่ยมันมีภาวะของการนะครับเอ่อความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับคิดวนไปวนมานะครับกับเรื่องเดิมๆนะครับแต่ว่าการใช้ดนตรีคลาสสิกเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับหนึ่งก็คือคลายความเครียดได้ดีแล้วเมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันไป reduce stress level นะครับ อันที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ cooling down ร่างกายก่อนให้เตรียมความพร้อมสู่ การที่จะเข้าสู่การนอนหลับได้อย่างเหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ดีนะครับเช่นการฟังดนตรีคลาสสิกนะครับที่จะทำให้เรา relax ตอนที่เรากลับมาที่บ้านนะครับหรือว่าเลิกทำงานแล้วนะครับหรือว่าเราออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆเนี่ยเราได้ฟังดนตรีเพื่อที่จะ cooling down ร่างกายลงจิตใจด้วยนะครับรวมถึงสมองด้วยเนี่ยมันเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับของร่างกายจิตใจนะครับให้สามารถที่จะ หลับได้ดีขึ้นหลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่ต้องตื่นมากลางดึกเพราะว่าปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ก็ทำให้การนอนหลับเนี่ยมันเป็นไซเคิลครบวงจรของมันนะครับตื่นมาเช้าวันใหม่ก็รับประกันได้แน่นอนว่าจะมีทั้งสมองเองร่างกายเองก็พร้อมมากขึ้นด้วยนะครับประมาณนั้น
ใช่ ผมเคยผมเคยมีปัญ
ครับ
เอ่อมีปัญหาเรื่องการนอนอยู่สักพักหนึ่งนะแบบชอบตอนตื่นมาตอนตีสี่เข้าห้องน้ำเงี้ยแล้วก็นอนต่อไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนั้นช่วงนั้นแบบทรมานมากเลยแล้วก็มีโรคแทรกแซงแต่ตอนนี้เนี่ยก็นอนหลับ
ครับ
เหมือนเด็กเลยนะครับนอนแล้วก็พอพอแล้วรู้สึกความแตกต่างพอตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่โอ้โหพลังมีพลังแล้วยิ่งได้ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็นั่งสมาธิโอ้โหแบบรู้สึกว่าวันนั้นนี่เตรียมพร้อมที่จะแบบ
ครับ อืม ครับ ครับ
ขย้ำอะไรแล้วอะแบบว่ามันมันแบบ
ครับ
พลังมาสมองมาสมาธิมามันมีความอยากจะแบบว่าออกไปพิชิตโลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 เพราะจริงๆการหลักการที่เรานอนเนี่ยความจริงเนี่ยมันมีกระบวนการร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองนะครับมันเหมือนกับว่าเรากำลัง recharge แบตเตอรี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ภาวะหลับที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่
อืม
work อะมันไม่ค่อยดีหรือว่ามันไม่พร้อมเนี่ย
อืม อืม
คราวนี้เหมือนจะเหมือนก็แบบแบตชาร์จชาร์จติดติดดับดับนะครับมันทำให้แบตวันใหม่ที่เราจะต้องไปโหเผชิญโลกไปฝ่ารถติดไป
อืมอืม อืม
ทำงานต่างๆเนี่ยมันไม่พร้อมอะนะครับพอมันเป็นวันผ่านวันเดือนผ่านเดือนเนี่ยคราวนี้เป็นสั่งสมนะครับ
อืม ใช่
stress ก็จะกลับมานะครับ immune system ของเราก็จะลดลงเพราะว่าระดับฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันก็จะถาโถมแล้วนะครับติดเชื้อก็จะง่ายนะครับป่วยบ่อยลางานบ่อยคราวนี้มันก็เป็นวัฏจักรที่ไม่ดี
อืม อืม อืม
นะครับ
อืมโอเคสรุปเพลงคลาสสิกเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้ให้ฟังแล้วกันเพลงคลาสสิกนะครับอันนี้หลายคนที่เพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งเห็นก็คือเรากำลังพูดถึงสิบประโยชน์นะครับ
ครับ
benefits ของการฟังคลาสสิกดนตรีคลาสสิกนะครับมีอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะต่อสุขภาพก็คือทำให้คุณนอนหลับมากขึ้นนะครับเอ่อ listening อันนี้เขาบอกว่า ฟังอันนี้มาทุกอย่างมีงานวิจัยรองรับนะครับฟังเพลงคลาสสิก สี่สิบห้านาทีแค่สี่สิบห้านาทีก่อนนอนก่อนก่อนที่จะเข้าไปนอนเนี่ยก็สามารถทำให้พัฒนาหรือ เพิ่มคุณภาพนะครับพูดถึงคุณภาพของการนอนคุณการนอนก็มีหลายคุณภาพเลยนะไม่ใช่สักแต่ว่านอนมีมีบางวันนะที่ผมนอน
ของการนอน ใช่ครับ
เอ่อแปดชั่วโมง แต่สมัยก่อนนะคุณสมัยก่อน แปดชั่วโมงแต่ตื่นขึ้นมายังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยังเหนื่อย
ยังไม่มืดใช่ครับ
มีไหมมีไหมมีคนมีแบบ
มีครับก็แล้วก็อาจจะเป็นจากหลายสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือเตียงนอนดีไหมนะครับสภาพแวดล้อมเองมันเหมาะกับการนอนหรือเปล่าบางทีแอร์เย็นไปนะครับปัสสาวะกลางคืนบ่อยนะครับหรือว่าเสียงดังต่างๆเนี่ยมันทำให้หลับเราเราหลับไม่ลึกอ่ะเพราะว่ามันมีตัวที่ interrupt นะครับสารสื่อประสาทตอนที่เรานอนอยู่นะครับแล้วก็จะมีผู้สูงวัยบางคนเนี่ยมักมักจะมาถามหมอว่าเอ๊ะการนอนหลับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ยานอนหลับถูกไหมครับได้ตอนนี้เราใช้ยานอนหลับอยู่แต่ว่าเราจะใช้ดนตรีคลาสสิกมาเข้ามาช่วยเสริมเนี่ยเฮ้ยมันจะ
อืม
work ไหมนะครับก็อันนี้การันตีได้เลยว่ามันช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เองเนี่ยมันอาจจะเป็น
อืม
combination คือท่านช่วยกันทั้งสองตัวถูกไหมครับแต่ว่าพอท่านผ่อนคลายอารมณ์ต่างๆนะครับใช้ดนตรีคลาสสิกไประยะยาวพอเนี่ยภาวะการตื่นตัวต่างๆก็จะถูก cool down ลงนะครับกล้ามเนื้อต่างๆมันพร้อมขึ้นเนี่ยท่านก็สามารถค่อยๆ
อืม
step down การใช้ยาได้ในอนาคต
อืม
นะครับก็กลายเป็นว่ามันเป็น combination therapy นะครับแต่ว่าโดยโดยตอนแรกนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ taper down ลงได้ในส่วนของการใช้ยานะครับก็จะดีต่อสุขภาพ
อืม อืม อืม
นะครับ
ก็เอ่อ คนปกติแล้วอย่างอย่างที่พูดถึงเรื่องดนตรีใช่ไหมคือบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยทุกอันเปิดสำหรับการนอนนะวันนี้เขาพูดถึง classical music แต่โอเคมันไม่ใช่ทุกอันใช่ไหมเพราะว่าบางอันมันคลาสสิกเพลงคลาสสิกก็มีบางอันที่มันโฉงชางดังๆออเคสตราทั้งวงเล่นอย่างเงี้ยคุณไปเปิดเพลงตอนนั้นตอนนอนคุณก็ไม่ต้องนอนกันยิ่งยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ใช่ไหม
เออ ครับใช่ใช่
อันนี้มันก็ถึงอ่าเป็นอันนี้ผมรู้ดีไงเพราะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของดนตรีคลาสสิกแล้วยิ่งอ่าคือเป็น conductor ต้องรู้มากกว่านักดนตรีแล้วผมเป็น conductor ระดับโลกอ่ะอย่าลืมเรื่องนั้นเนี่ยผมเป็นคือเชี่ยวชาญมาทำศึกษาเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปีของชีวิตอ่ะทั้งวันทั้งคืน คร่ำหวอดอยู่กับเรื่องนี้ผมรู้มากกว่าใครผมถึงได้ทำเออเหมือนกับว่ารวบรวมขึ้นมาเลยเพราะคนจะได้จับหยิบใช้ง่ายๆไงเคยทำแผ่นที่ว่า lullaby หรือหลับสบายนะครับ lullaby lullaby แปลว่าเพลงกล่อมเด็ก อ่าก็อันนี้ก็ไม่ใช่สำหรับเด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
สามารถ หลายคนซื้อไปแล้วก็รายงานผลกลับมาเลยบอกว่า มันดีมากเป็นมันฟังแล้วเขาก็นอนหลับใช่ไหมมันคนแล้วมันผมจะเลือกเพลงที่มันแบบ ต้องคลื่นสมองเท่านี้ต้องจังหวะเท่านี้ต้องแบบว่าเบาเท่านี้ต้องแบบช้าเท่านี้ผมจะเลือกมาแบบว่า ทุกคนต้องใช้ได้แล้วทั้งซีดีอันเป็นอันนี้หมดไงเพราะถ้าคุณไปเลือกเพลงคลาสสิกบางอันมันก็มีเร็วบ้างช้าบ้างเร็วบ้างช้าคุณไม่รู้ไม่รู้จะใช้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ
ครับ ครับ อืม ครับ
จัดมาใช้ให้ได้เลยเป็นเป็นซีดีหนึ่งอันเลยนะครับก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปใน
ครับ
shop ของบัณฑิตได้บัณฑิตช็อปที่
ครับ
Facebook นะครับหรือว่า โทรมาที่ออฟฟิศก็ได้นะครับหรือว่า inbox ใน Facebook ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ก็หรือไม่โทรถ้าใครใช้ถนัดโทรก็ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด แปด ห้า ห้านะครับเป็นเบอร์ของที่ช็อปของผม ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด แปด ห้า ห้า อันนี้เนี่ยก็อยากจะเรียกว่ารับใช้กันดีกว่านะเพราะมันราคามันไม่เท่าไหร่เลยมันถูกมากเลยเนี่ยแต่ว่ามันสามารถรับใช้คุณได้
ครับ
มัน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 เป็นสิ่งอะไรที่ถูกเอ่อคุณน่าจะคุ้มค่ามากสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ ยาเม็ดหนึ่งจริงๆก็หลายสิบบาทแล้วครับยังไม่นับกับว่าแลกสุขภาพไตตับที่ตามมาเป็นพรวนนะครับ
อืม ใช่ ใช่
คุ้มมากๆแล้วก็สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ tailor-made นะครับหรือว่าตัดมาสำหรับอาการตรงนี้โดยเฉพาะเลยได้ประโยชน์มากๆนะครับ
อืมโอเคจากนั้นเราสรุปแค่นี้นะครับสำหรับดนตรีที่ ช่วยให้คุณผ่อนคลายนอนหลับนะครับฟัง สี่สิบห้า นาทีก่อนนอนคุณภาพความการนอนหลับของคุณรวมทั้งสุขภาพทั้งหมดเมื่อคุณนอนหลับดีแล้วสุขภาพอะไรอื่นตามมา คุณตื่นเช้ามาด้วยพลังคุณมี immune system หรือว่าระบบอะไรนะภูมิคุ้มกัน
ที่ดี
ที่ดีนะครับโอเค เรามาเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดี